สวัสดีครับกับผมนายอานนท์อินทรประเสริฐจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา วันนี้ผมจะมานำเสนอน้ำผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพที่หนุ่มๆสาวๆชอบกินกันและคนรักสุขภาพชอบกันนะครับ เมนูของผมวันนี้ก็คือแตงโมมะนาวโซดาปั่นนะครับ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่า มีแตงโมที่หั่นไว้แล้วนะครับ โซดา น้ำต้มสุก เกลือ มะนาวครับ น้ำเชื่อม แล้วก็น้ำแข็งครับ อย่าเสียเวลาดีกว่า เรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเลยดีกว่า เริ่มจากนำภาชนะมานะครับ ใส่แตงโมลงไป ใส่เท่าที่คุณจะกินนะครับว่า หวานไป เย็นไปไหมอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มะนาวนะครับ ประมาณสองลูกครับ ใส่ลงไปเลย อันนี้ผมคั้นไว้แล้วครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เกลือนิดหน่อยนะครับ เพื่อ ดึงรสชาติออกมานะครับ น้ำต้มสุกนะครับ โซดานี่จะใส่แค่ สองถ้วยนะครับ เราเตรียมถ้วยตวงไว้แล้วด้วย หนึ่งถ้วยนะครับ สองนะครับ แล้วก็น้ำเชื่อม ห้าช้อนโต๊ะนะครับ แต่เรา มีถ้วยนะครับ แค่นี้ก็พอดีแล้วครับ อาจจะชิมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับน้ำแข็ง ใส่ลงไป แล้วก็ปั่นนะครับ ดูว่ามันละเอียดหรือเปล่านะครับ เราก็เช็คดูว่าละเอียดหรือยัง ผมว่าละเอียดแล้วแหละ หลังจากนั้นนำเสิร์ฟได้เลยครับใส่แก้ว คุณอาจจะ แต่งเติมอะไรนิดหน่อยก็ได้นะครับผมส่วนผมใช้น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งราด เพื่อเพิ่มความหวานและความหอมนะครับ นี่ครับ นี่ครับพอแล้ว แล้วก็ใส่ ชิ้นเล็กๆมะนาวชิ้นเล็กๆลงไปนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงาม นะครับ ครับ เป็นไงครับ เสร็จแล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับที่จะทำเป็นไงครับเพื่อนๆก็สามารถทำเองได้ที่บ้านได้นะครับแต่ควรระวังเรื่องการใช้มีด ใช้เครื่องปั่นด้วยนะครับควรมีผู้ปกครองแนะนำด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำครัวและ สดชื่นกับการกินน้ำปั่นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมผมครับ สวัสดีครับ